งูมีการจูบกับงูมีการจับงู เราจะไปจับมันทำไมเผื่อมันเข้าบ้านเนาะ เราจะได้รู้วิธีการดูแลตัวเอง And good afternoon, ladies and gentlemen. Oh, sorry. Good morning, ladies and gentlemen, a little boy, a little girl. Welcome to the King Cobra Show. In the show, you see poisonous snake. Yeah, you see cobra, king cobra. You will see jumping snake. There are three different species of the snake from Thailand. I would like to introduce Mr. Lek, superstar Rambo 4. Today he will show you the first one, Thai Cobra. คนนี้เคยโดนกัดหนึ่งครั้งนะคะนอนโรงพยาบาล5 คืน 5 วันเนาะห้อง ICU 5 คืน 5 วัน แล้วก็อยู่โรงพยาบาล1 เดือนนะคะ Yeah, he a professional. Yeah, accident by the cobra already. You see, he is still alive. นักศึกษาแพทย์เรียกอาจารย์เลยนะฮะ 20 กว่าปีก่อนเนาะ The small one, Thai Cobra. ในโลกนี้มีงูเห่าอยู่สองชนิดนะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆ งูเห่าธรรมดาคือไม่พ่นพิษอ่ะคือชนิดนี้ แล้วอีกชนิดหนึ่งสามารถพ่นพิษได้ โอ้โห Be careful, Mr. Lek. โอ้ยเสียงมันก็ทำให้เราตกใจเนาะ เสียงขู่เสียงขู่งูเห่าต้องมีเสียง ดูคูดูคูดูคูอาริมา Thai Golding Cobra เราไม่ไปเหยียบเขาไม่ไปใกล้เขาเขาก็ไม่ทำเนาะ One more. เราดูอีกตัวหนึ่งมีหลายสี สีดำก็มีนะจ๊ะ สีน้ำตาล สีกากี สีเหลืองหัวงูทองอ่ะสีทองหัวงูเผือกงูเผือกนี่ตั้งตาแดงนะเออโว้วโว้วโว้ว Listen to the sound. เราไม่ได้ทำเสียงนะอันนี้มันทำเสียงของมันเองนะ Ready to bite you. Warning, warning. I'm gonna bite you. ขู่เราเนาะ Don't be so close. ถ้าถูกกัดทำไงคะก็ไปโรงพยาบาลนะคะเนาะ อย่าไปคิดมากค่ะ อย่าไปรอให้เกิดอาการโน่นนี่นะ <laughs> ส่วนมากที่หมองูเราโดนกัดเราจะไปทันทีนะจ๊ะ If accident with him again, he has to go to see doctor again. ได้รับยาไปตอนนั้น 11 โดสเนาะ ก็ ถ้าโดนวันนี้ก็ต้องไปอีกนะร่างกายเราไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้นะจ๊ะ ทำไมเราถึงไม่ฝึกฝนมันเนาะไม่เอามันมาจับเพราะมันมีพิษตั้งแต่แรกเกิดอ่ะ มีพิษตั้งแต่แรกเกิดนะคะ Big one or small one, if it bite you, you need to go to see doctor, everybody. We don't have antidote here, we don't have antitoxin. Some species can spit the poison to our eyes, such as Indian cobra, African cobra, or Egypt cobra. เราไม่มีแบบพ่นพิษในฟาร์มนะจ๊ะ ตัวนี้กัดแล้วก็พิษก็จะออกมา ระวัง You can bite everybody. ไม่รู้จักกันนะจ๊ะ เราฝึกมันยังไงเราไม่ได้ฝึกกัน เอ้า หันไปทักทายคุณผู้ชมเลยสิอ๋อนั่นคนละทางเลย เห็นไหมเหมือนมันรู้เรื่องแต่มันไม่รู้เรื่องอันนี้ฮงกิ้งชาชินโดโซไดชิบุ เขาครอบครัว ชาชินชาชิน มาใกล้ๆได้นะคนไทย ถ่ายรูปเซลฟี่ได้จ้าเห็นไหมมันไม่ทำร้ายใคร เอา closer everybody take a picture มันไม่กัดเด็กดื้อ มันไม่กัดเด็กดี ไม่กัดไม่กัดไม่กัด อยากนั่งถ่ายรูปก็ได้นะลูกนะ เนี่ยมันไม่กระโดดอ่ะ มันไม่ทำใครกลัวแต่คนที่หลักฆ่างู มีพิษไม่มีพิษเข้าบ้านมาฆ่าหมด โอ้ยเซลฟี่มันยากอ้าวเรารถไทยก็ได้มา ชาชินชาชิน โอเค sit down there เดี๋ยวเราถ่ายก็ได้เนาะ How to ดูนี่ตัวอย่างตัวอย่าง โอ้พี่มันใกล้กันเกินไป Don't move don't move 大丈夫見て見て見てカメラ見てください。一人二人。
เออ มันมองไม่เห็นข้างหลังอ่ะ ล่อไว้ล่อไว้ ไอจีซึคาวาอิ อะไรนะวะ ไม่เอาเอาคนเดียวอ่ะฮิโตริฮิโตริ โดโซโดโซ เออ เออเขาก็กลัวเนาะ เราก็กลัวเราก็กลัว อ่ะ มิเตมิเตเอ้ยเอ้ยเอ้ยตั้งไว้ตั้งไว้ ไป いいですね。すごいすごい。เอามามาลงมา มา Camera for you, please. Sit down. Look at him, look at him. เออมันมองไม่เห็นเรา เอาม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 า เอาตัวเล็กมาด้วยกันด้วยกัน นี่ สวยงามนะคะ ลา ผิวมันก็เป็น เลื่อมๆเนาะ เราคาบลงมาค่ะ Photo photo Thai cobra เอาค่ะ เอาไหมคะ เอาก็เอาก็คนเมืองเอาก็For the newcomer, give a camera for him. เออ เอากล้องมากล้องกล้องกล้องเออ นั่งลงนั่งลงเออนั่งตรงนั้น มอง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 หมองูเออดูหมองูมามา เอานั่งเลยนั่งเลย เอาทำไมไปเอ็นข้างหลังล่ะมานั่งข้างหน้าน้องดิ นั่งข้างน้องดิเออ มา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  เนี่ย เอาเอามองมองมอง Smile smile. Thai cobra. Everybody go to see doctor, everybody go to see the doctor in the hospital. In suddenly, yeah, in not 1 hour die. ถ้าเป็นเด็กก็ประมาณ 30 นาทีเนาะเออถ้าเป็นผู้ใหญ่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ เอาเลือดไปเช็คก่อนเนาะตรวจเลือด มีพิษอยู่เท่าไหร่เขาจะได้ให้เซรุ่มนะ ถ้าไม่มีพิษไม่ต้องได้เซรุ่มนะคะ เอาละว่าจับมือทักทายได้ไหมจ๊ะโอ้ยใช่เกิน <laughs> โอ้ย ทัชชี่ โอ้ my god แย่นิ้วไปแล้วจะแย่นิ้วแย่นิ้วจะกัดไม่กัดทดสอบมองมีของไหมเนี่ย มีไหมมีไหม ไป bye bye finger why not เอ้ยอย่าไปแย่ตอนมันอ้าปากเลย ดูคือดูคือโมชิคามิตาระอิจิจิกาเดชิโนโอ้ย Why not ถ้าเด็กๆดูได้แต่อย่าทำตามนะจ๊ะ Not for you, not for me โอ้เสียวเนาะ ไม่นิ่งไม่อันตรายนะคะ มีเขี้ยวมีพิษ <laughs> แย่นิ้วได้ จูบแล้วค่ะ First kiss or the last kiss. Don't let it kiss you back. เอานิ่งไว้นิ่งไว้จูบบนหัวบนหัว อย่ากัดกันนะ I love you. Wow, I can kiss it. อ้าว one more, one more. Kiss me another one too. บางทีเราก็จูบไม่ได้เราก็ไม่จูบเออ 愛してるかわいい I love you too. ว้าว อ่ะจูบได้จ้า No, not for you, not for me. เราจะไม่พูดตัวไหนไม่รู้ เอาสีดำ นี่สีดำนะ เดี๋ยวดูพี่เนาะ See the venom นะ See the poison from cobra. ดูคูดูคูมิเตกุดาไซ โอเค catch it. ระวัง จับหัวจับหางตรงกลาง Nothing in the grass, everybody. When you take the cobra bite on the plastic, the poison is spit out into the grass. ดูในแก้นะเด็กๆ สามสองหนึ่งเอาไป Bite on the plastic. เขี้ยวจะทะลุ You see, you see. นิดเดียวก็ต้องไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ ได้รับพิษหรือไม่ได้รับพิษก็ไม่รู้ แต่ต้องไป อันนี้คิบะอิคิบะมิเตกุดาไซดุคุอาริมาสอิจิจิกะเดชิโนซายโยนาระนิฮงจิง ซายโยนาระไทโกจิง ซายโยนาระฟูจิยามะ ดูถูกเอา This is a Thai cobra. Many top five from Australia, Thailand, King Crown, Fierce Snake, Tiger Snake. บ้านเขาเยอะบ้านเขาเยอะ Not water, not Coca-Cola. Not for drinking, not for drink. เอาจับหน่อย เขาบอกว่าจับแล้วจะโชคดี ไปเจอข้างนอกอาจจะโชคเลือดนะจ๊ะ จับได้ค่ะจับได้
อืม
Touch it, touch it. โอ้ จับได้จับได้เดี๋ยวเจอข้างนอกห้ามจับเลย เออ นี่
<laughs>
気持ち気持ち เย็นๆเนาะ ลื่นๆลื่นๆ โอเค ไป professional only เราก็เอาตัวเล็กมาเป็นน้ำย่อยเนาะ I would like to introduce Mr. Chicken อาจารย์ไก่นะ เรามาดูตัวใหญ่เรามาดูความดุร้ายของจงอางนะคะ The biggest, the largest and poisonous snake we found in the world, King Cobra. อันนี้ค่อนข้างดูนะเด็กๆ อันนี้ลูกมันเนาะ It's a baby king cobra. Yeah, baby, baby. ใหญ่ได้อีกนะอันนี้เป็นของภาคเหนือกับอีสานนะคะเด็กๆสีดำทางใต้เขาเรียกก้องหลาเนาะแต่ทางใต้สีจะอ่อนกว่านี้ You see the white color on the body very clear. The basic color is black, so why you can see the white color very clear. Sometimes it gonna be the brown color, the gray color. โอ้ยรอรอรออยู่ ถ้าเราเข้าไปใกล้นะมันจะพุ่งใส่นะ Careful นะ Mr. Chicken. ตอนนี้มีพุ่งเนาะ A young one is more aggressive, more active than the old one.
นิ่งไว้นิ่งไว้
ถ่ายรูปใกล้ๆนี่ได้เลยครับ
Closer, come closer to take a photo.
อยากถ่าย รูปงูใกล้ๆนี่เลย ถ่ายรูปงูนะ
ถ่ายรูปลูกถ่ายรูปงู
ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
ชาชินชาชิน
โอเคเอาดูใกล้ๆได้ครับ
ตอนนี้เราไม่ให้จับนะเด็กๆอย่าเข้ามาจับเลยตัวนี้พิษเยอะ ถ้าเด็กๆนี่5 นาทีนะเดี๋ยวจะชื่อเลยล่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ประมาณ20 นาที30 นาที ตายนะ
ได้ถ่ายรูปพ่อมา
เอาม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 าถ่ายรูปด้วยกันค่อยๆเดินลูกไม่ต้องวิ่ง เดินธรรมดานี่แหละไม่ต้องวิ่ง นี่ ลูกมอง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  ยิ้มได้ยิ้มได้แต่งูไม่ยิ้มจ้ะ มีตามป่าตามเขานะจ๊ะแถวนี้ไม่มีอันนี้ห้องจริงโดโซโดโซ วิตอรี่คุตารี บ้านเขาไม่มีเนาะ บ้านเขาหนาว มันจะอยู่ในเขตร้อนนะ ไอจีซึ คาวาอิทำไมยืนทำไมตรงนั้น มันมองไม่เห็นเรานั่น วิธีการฉกคือฉกข้างหน้า
ไปครับ
อะไรนะมา
เอา
เด็กเอาดิเอาดิ
โอเค
ไอจีซึ
โอเค
Snake no ears, but it can feel you when you are moving. อยู่ตามป่านะแถวนี้ไม่มีหรอก
One, two, three. โอเค
โอเคいいですね Cobra cobra king cobra これはね、子供、子供、 king cobra
อยู่
ล่อมาทางนี้ล่อมาทางนี้ มันเหมือนฟังเนาะ
เอานั่ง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 
สองสาม
ยิ้มได้ยิ้มได้แต่งูไม่ยิ้มอ่ะงูไม่มีหูมันไม่ฟังคำสั่งแล้วเนาะ
อืม
ฝึกหมองูค่ะฝึกหมองู โอ้ยห ชิคาบิตาราซังจุบุเนชิโน よくあります。大きい、大きい、大きいロポメト。これは子供。子供。キングコブラ。พ่อแม่มันใหญ่กว่านี้เนาะ งูกินงูเอ้ยอย่าออกไปอย่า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  ทีนี้นะเดี๋ยวเล่นดีกว่าเอาเลย โอ้ยยังโหด ไอ้ที่นี่ Don't move, don't move. หมองูก็กลัวนะคะ ไม่ใช่ไม่กลัว แต่เขาฝึกมาเนาะ ตัวนี้ฉกแบบนี้ ตัวนั้นฉกแบบนั้น เขาจะมีนิสัยเหมือนคนเลยนะ มีนิสัยแตกต่างกันตามถิ่นกำเนิดนะคะ ไม่เหมือนกันสักตัวเนาะ หมองูต้องจดจำค่ะ แปดตัว We have eight king cobras. Oh, it has its own characteristic, it has its own personality. Some very fast, some not so fast. ถ้าตัวอ้วนๆมันก็จะช้าลงเนาะ Baby, baby, father, mother is bigger than this, eh? The biggest one about 6 meter. King Cobra like to stay alone. No family, no baby. Father eat daughter, mother eat son. It's a carnivore. Snake is snake. ตัวใหญ่กินตัวเล็กนะคะ เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ อาจจะเป็นลูกงูเหลือมงูหลาม แต่แม่แต่ลูกเขาไม่เป็น จูบแล้วจูบแล้ว นี่ไงลูก ไปทำร้ายเขา ไม่มีเสียงเนาะ It's not make a sound, not make a loud noise. เออพูดเด้อ พูดเด้อ Oh my God, kiss kiss 愛してるかわいいมันต้องนิ่งเนาะ แต่บางทีเราก็จูบไม่ได้นะ No, no, no. ก้มลงลูกก้มลง มองไปนะมองนะ อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลย เอ้ย อยู่กับเมียที่บ้านไม่เสียวขนาดนี้นะเนี่ย How to kiss. โอ้ อย่าจูบเลยอย่าจูบเลยอย่าจูบเลยโอ้ยโอ้ยพี่พี่ เวลามันมีไข่นะฮะมันก็จะหวงไข่เนาะจงอางหวงไข่โอ้ แต่เวลาลูกมันออกมามันก็จับไม่ได้เนาะมันก็กินเออ No, don't kiss it. Don't be so close. อันนี้เราไม่ได้รีบคิดนะ คิดนะ No, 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 no. Don't let it go out. โอ้ยจะไม่ได้ อย่ามาทางนี้ ไม่มีทางไปอ่ะเออ Don't move, don't move. อย่าลูกอย่าทำร้ายกันลูก ใจเย็นใจเย็น คิสคิส มันต้องนิ่งๆอ่ะเนาะถ้าไม่นิ่งเราก็อันตรายนะ งูต้องดูเอาเองนะ เย้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นไหมมันไม่รู้จักเรา โอ้ my god โอ้เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครเนาะ โอ้